ก็เขามันมีเบิดทุกอย่างเลยแต่ว่า
เออเออใช่ใช่เออเออนั่นนั่นเออหนูเข้าใจอยู่
ถ้าถ้าว่าธุดงค์มาถ้ามาอยู่นานแท้อาวก็เรื่องของเพิ่นเรื่องของพระโยมไม่เกี่ยวนะแต่ว่าอาไม่เทพน่าจะอยู่เขามาเบิ่งคนใด
อืมอืม อืม บอก
เขาลอยมาเบิ่ง
เขาเจ้าคือบอกว่าโควิดโควิดจะคือบอกว่า
หูอยู่แต่เขาหูอยู่แต่มาเรามาปรึกษาร่วมกันว่าทำยังไงเนาะ
อืม อืมอืม
ทีนี้ก็อยู่ตอนที่โรงพยาบาลเขาก็ว่าว่าว่าแล้วเนาะ
เออเออ ค่ะเอาหนูว่าว่า
วันนี้ไม่เทพเขาไม่เทพรับผิดชอบเองจะเคลียร์ให้ไม่เป็นไรหรอกก็ก็บอกมาแล้วว่าไม่ต้องไปเนาะ
อืม อืม อืมอืม
แต่มันไม่หยุดนะสิออมสินทีนี้
อ๋อเออ
นั่น เขาเขาถามข่าวไปถามสองเทือแล้วไปถามคนที่หมาขอหมายโทรหน่อยอ้าว
อ๋อ อ๋อ
ขอหมายโทรเขาเจ้าเราเขาโทรมาหาเราเออมันยังไงมันเพิ่นก็ใครก็บ่อยากให้ไปหนะก็ถ้าถ้าเราอยู่อยู่ตรงนี้จริงๆก็อยู่ได้อยู่ได้แต่ถ้าวินทบิณฑบาตแล้วก็มาอาจจะอยู่ได้แต่ถ้า
อืม อืม
ถ้าหากเราไม่เทพไม่เทพเคลียร์ได้แต่ถ้ามันเคลียร์ไม่ได้เลยไม่อยากเข้ามาเข้ามาเข้ามาไปหลายคนได้เห็นมันกลายเป็นไร่เด้
เออ ไม่บางเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวบางเข้าข้างหนูตลอดแกบอกบางคนจริงนะ
เราก็เป็นเอาว่า
อืม อืม
ทางโลกมัน
ว่าก็ว่าแต่เขาไม่อยากให้ไปตรงนั้นตรงนี้เขาว่าไม่เหมาะสมเขาว่าก็ไม่ได้ว่าอะไรส่วนปฏิบัติดีเขายอมรับอยู่
อืม อ๋อเออ เออเออ เออแกโอเคเรื่องปฏิบัติเออ
อูบุญกุศลเพื่อ บารมีเรื่องศีลเรื่องธรรมเขาก็ยก ขึ้นใส่หัวสุดเก่าแต่ว่าที่ไม่ไปเนี่ยเขาไม่อยากให้ไปนั่งนานเพราะคนไปคนมากก็ไม่เหมาะสมแค่นั้นเองนะ
อ๋อเออ เออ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 ไม่ขอไม่ให้ไปนั่งนานนะเป็นพระเป็นเจ้า
อืมเขาว่าไม่ได้ถ้าเป็นเห็นอยู่เรื่อยทุกวันทุกวันนี้ไม่ใช่แล้วเขาบอกเขาต้องถามเรามาที่ไหนยังไงไม่ใช่เพิ่นที่ดงมาเอ้าเห็นหลายเดือนแล้วนะทุดงมา
เออ เออ เออ
ทำไมไม่ไปอ้าว ก็ไม่เทพน่าจะไม่เทพน่าจะ
มันมาติดโควิดโควิด
เคลียร์ได้เอาเคลียร์ยังเอางี้ไม่เทพจะไปพูดให้นะว่า
บอกเลย อืม อืม
ถ้าอยู่ตรงนี้ก็ทำเหมือนวัดเราอยู่ก็ไปบิณฑบาตมาก็อยู่ตรงนี้ก็คงจะไม่มีปัญหา
อืมอืมนุนหูผัวอยู่ก็สิ
ทีนี้เขาอยากให้ไปนั่งตรงนั้นตรงนี้แม่เทพก็โอ้ทำยังไงเนาะว่ะ
อืม อืม
มันก็ไม่รู้จะว่ายังไงเขาเข้าใจว่าโควิด
อืม
แต่ว่าเขา
อืม
คนไข่ไก่โอไก่เขานะเขาเห็นที่ละออมสินเขาบอกมันมันไม่เหมาะสม
อืม
พูดคำเดียวว่าไม่เหมาะสม
จ้ะจ้ะอ่าอ่าอ่าแต่เขาไม่เข้าใจภายใน
ไม่ไม่เขาไม่รู้อะไรแหละเขาว่าไม่เหมาะสมคือไม่อยากให้ไปนั่ง
อืมเออเออ เออ
ที่โรงพยาบาลเขาไม่อยากให้ไปนั่ง
เอออาจารย์ก็ไม่ต้องไปนั่งแล้วเออปากคนไม่ค่อยดี
เออเข้าใจถ้าบิณฑบาตแล้วก็มาอยู่ที่วัดแล้วที่บ้านเราก็คงจะไม่เป็นปัญหา
เออเอออย่าไปนั่งนานนานเออเออรู้แล้ว
คิดว่านะ ถ้าไปเห็นนั่งเขาว่าให้เลยโอ้
เออ เขาคิดว่าเขาไม่มีหลักแหล่งมาอะไรไปนั่งนานอืม
เขาว่าไม่ใช่ คนไปที่ไหนอยู่ยังไงเราเขาก็ถามแม่เทพมาตลอดแม่เทพเออเพิ่นก็มีที่มาที่ไปได้เพิ่นเป็นงานนี้ก็บอกไปหลายอย่างอยู่
อืม เออ เออ
ก็เลยบอกว่าถ้าเพิ่นธุดงค์มาจากไหนยังไงยังอ้าวก็มาหลายที่แล้วเพิ่นก็ไม่ใช่น้อยๆแล้ว ไม่รู้กี่พรรษายี่สิบกว่าพรรษาแล้วธุดงค์นะจริงๆแล้วมันมันคือไปเรื่อยๆนะความหมายเขาหั่นนะถ้าเขาดงเขาว่างั้นนะ
จ้าจ้าเออเออเออ เออเออเออ
แต่ติดโควิดเขาเข้าใจอยู่ที่เขาก็บอกเออไม่เหมาะสมให้นั่งอืม
เออ แต่เพิ่นมารักษาเนื้อรักษาตัวเขาก็แหลไปแหละเพิ่นไม่ค่อยสบายอืม
ทีนี้ก็มีทางเราคือเรามันหลายที่หลายทางเขามาว่าให้เราก็เลยเป็นทุกข์ใจนะไม่ใช่จะไม่สบายใจเลย
จ้า เออหนูเข้าหนูเข้าใจอยู่หนูเข้าใจอยู่
เอ๊ะทำไมไม่เทไม่ไม่พูดอ้าว พูดก็บอกเขาแล้วว่าโรงพยาบาลก็บอกแล้วจะเคลียร์ให้ไม่ต้องไปหรอกไม่ต้องมาหลายคนหรอกเพราะว่าอยากให้คนมา
อืม อืม อ๋อ
บอกหลายคนเขา
อืมอืม
บอกกันสองคนก็เขาอย่างน้อยเพิ่นแล้วเขาก็ได้
อืม
ศรัทธาเพิ่นอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อคนมาพูดบ่อยๆมันก็
เออเออ
ไม่สบายใจเลยเนาะ
เออ
แต่ว่าก็เราผิดหรือถูกก็ไม่อยากให้เขามาว่าให้
เออ เออ
แต่ถ้าเราพิจารณาว่าเออเราก็ทำเราก็นั่งนานเกินไปมันก็คงจะไฟของเขาก็คงไม่เป็นไร
เออ อืม
แต่ว่าไปนี่ๆหน่อยๆไปเพลินๆเพลินๆก็อาจจะไปได้แต่เขาไม่ให้นั่งเกินสามสิบนาทีชั่วโมงไม่ได้เขาบอกว่างั้นนะ
เออ เออเออเออ จ้ะจ้ะพออาจารย์ไปไหนจะมีคนสอดส่องอยู่เออ
ไม่รู้จะว่ายังไง มีหมด เอาเมื่อกี้ตอนแต่ก่อนไปนั่งโรงพยาบาลอ่ะ
อืม อ่ะ อ่ะ
กศนลงมาอ่ะมันอะไรกัน
เออ พอแม่เทพจะเข้าในอำเภอตลอดเจ้าคนที่นี่เออเออ
เขาก็เมียแล้วเขาจะ เขาบอกว่าพระไม่เทพ
เออ เออใช่ใช่
ก็มาทำไมไม่เทพไม่พูดอ่ะ
อ่า
เรื่องของเพิ่นเขาก็บอกไม่ใช่เรื่องไม่เทพไม่
อืม
ไม่เทพก็คือไม่อยู่แต่ของไม่เทพแต่พระอยู่แต่ไม่ได้แล้วคุณต้องรับผิดชอบแล้วนะก็เลยมาพูดก็ไม่รู้จะว่ายังไง
อืม อ่า เออเออเอออย่าไปนั่งนาน